ที่จังหวัดอุดรธานีโดยดอกเตอร์เผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงการคลังเพื่อได้มีการนำคณะผู้บริหารกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช จัดโครงการสลากกอชสัญจรทั่วโลกแก้วิกฤตคนไทยไร้เงินออมนั่นเองค่ะ โดยที่ศูนย์การเรียนรู้กลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกตำบลหนองนาค่ำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีดอกเตอร์เผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการสลากกอชสัญจรทั่วไทยจังหวัดอุดรธานีพร้อมกับมีการเสวนาสลากกอช นวัตกรรมใหม่ของการออมร่วมกับคณะผู้บริหารกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช ซึ่งก็มีนางสาวจารุลักษณ์เรื่องสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาตินายทวีปวุฒิบาทุกกาจิตรองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและกนางนวพรวิริยานุพงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านดุลยภาพการออมและการลงทุนสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งก็มีนายณัฐพงษ์คำวงปินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังและกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ได้ร่วมรับฟังในการเสวนาในเทื่อนี้ค่ะ
ค่ะดอกเตอร์เผ่าภูมินะคะเพิ่นก็บอกว่าปัญหาแก่ไปไร้เงินออมหรือว่าเฒ่าไปไร้เงินออมนี่ยังคงเป็นวิกฤตเงียบของสังคมไทยค่ะสาเหตุหลักนะคะมาจากรายได้ต่ำเฮ็ดให้การออมเงินนี่เป็นเรื่องรองและขาดการเข้าถึงช่องทางการออมเงินหรือขาดแรงจูงใจในการออมนอกจากนี้นะคะยังขาดทักษะความรู้ทางการเงินส่งผลให้หลายคนนี่ต้องพึ่งพาลูกหลาน รัฐวิสารัฐสวัสดิการหรือว่ากู้ยืมก็มีหนี้สินตามมา ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตในวัยเกษียณเพราะว่าการออมถือเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างเศรษฐกิจที่มั่นคงบ่สิเป็นในระดับบุคคลและก็ระดับประเทศหากคนไทยมีเงินออมเพียงพอนะคะก็สิช่วยให้เศรษฐกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืนและก็ช่วยลดภาระของรัฐบาลในอนาคตทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นการออมของคนไทยนะคะรัฐบาลจึงได้ดำเนินโครงการสลากออมทรัพย์เพื่อการดำรงชีพในยามชราภาพหรือว่าสลากกอชค่ะ
ค่ะซึ่งเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางคณะกรรมการกฤษฎีกาได้มีการปรับแก้ร่างพรบกอชเสร็จสิ้นแล้วเตรียมที่จะส่งร่างพรบกอชเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาโดยกำหนดให้ผู้ที่มีสัญชาติไทยทุกคนอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปมีสิทธิ์ที่จะซื้อสลากกอช รวมทั้งผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป ซื้อสลากได้คราวละ ห้า ปี สำหรับสลาก กอชก็จำหน่ายผ่านแอปพลิเคชัน กอช ในรูปแบบของสลากขูดดิจิทัล ใบละ ห้าสิบ บาท ซื้อได้บ่เกิน สามพัน บาทต่อเดือน และก็ออกรางวัลทุกวันศุกร์ ห้าโมงแลง แบ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท จำนวน ห้ารางวัล รางวัลที่สองมูลค่า หนึ่งพัน บาท จำนวน หนึ่งหมื่น รางวัล หากถูกรางวัลแล้วก็จะได้รับเงินทันที บ่ว่าจะถูกรางวัลหรือว่าบ่ถูกนะคะ เงินทุกบาทจากการซื้อสลากก็จะถูกเก็บไว้ในบัญชีการออมของแต่ละคนคือเก่า และก็ยังได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน โดยสมาชิก กอชก็จะได้รับผลตอบแทนเมื่ออายุเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ในกรณีที่ว่าอายุเกิน หกสิบ ปี ครบกำหนดเวลา ห้า ปีก็นับวันที่ซื้อสลาก กอช ในครั้งนั้นๆนะคะ และก็กรณีที่เสียชีวิตนะคะ ทุพพลภาพ หากแต่การเสียชีวิตแล้ว เงินทั้งหมดก็จะตกเป็นของผู้ที่รับผลประโยชน์ต่อไปนั่นเองนะคะ